เมเปิ้ล พัชชุดา พันธุ์พิพัฒน์ ผู้บริหารสาวคนเก่งแห่งบริษัทเวลา เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัดร่วมด้วย ธัญญธร เกตุเลขา โปรดิวเซอร์หนัง และจตุรงค์ ผลบูรณ์ ผู้กำกับตลกสุดปัง พร้อมกองทัพนักแสดงแถวหน้า อาเล็ก-ธีรเดช มิ้นท์ รัญชน์รวี มาร์ช จุฑาวุฒิ ตลกขั้นเทพ อาทิ จิ้มชวนชื่น ธงธง คัชฑาเทพ นุ้ยเชิญยิ้ม และดาราสาว แอล กมลวรรณ จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์คอมเมดี้แอคชั่นฟอร์มยักษ์แห่งปีเรื่อง ไชน่าทาวน์ ชะช่า หนังใหม่แกะกล่องจากค่ายเวลาที่จะพาแฟนหนังทั่วไทยร่วมแอคชั่นย้อนเวลา คอมเมดี้ชะช่า ไปกับภารกิจป่วนพลิกชะตา ย้อนเวลาล้างซวยณบริเวณชั้นหนึ่ง โซนบีคอนศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
ที่มาที่ไปต้องบอกว่าจริงๆตัว บ้านเปิ้ลแล้วก็ครอบครัวของเมเปิ้ลเองเนี่ยเป็นคนจีนด้วย
อ๋อ
ค่ะ ก็เลยอยากทำเรื่องแรกเนี่ยให้มีสไตล์ความเป็นจีนอยู่ในนั้น
ค่ะ
ก็เลยทำเรื่องนี้ค่ะ
อืม
ไชน่าทาวน์ชะช่า
อืม
คือถ้าพูดถึงว่า
จตุรงค์โพธาราม
โอเคโอเคโอเค
เออเออ
เดี๋ยวฟ้องหมิ่นประมาทนะ
ถ้าพูด ถ้าพูดถึงว่าเป็นหนังแอคชั่นคอมเมดี้
เออ
คือมันเป็นใครไม่ได้อะพี่ คือมันจริงๆก็ทำการ
อืม
research มาหลายคนนะคะ
อืม
แต่พอดูแล้วผลงานที่ผ่านมาของผู้กำกับหลายๆคนไม่ว่าจะใครก็ตาม
อืม
ที่เป็นแอคชั่นคอมเมดี้ก็คือต้องเป็นพี่ลง
อ่าฮะ
คนเดียวเท่านั้น
อ่า
ก็เลยเลือกพี่ลงค่ะ
อ่าแต่พี่ลงเนี่ยเขาไม่รับงานกำกับมาสิบสอง
ก็
สิบสามปีไปจีบเขายังไงอะคะ
ก็พยายามจีบค่ะเหมือนจีบผู้ชาย อ๋อไม่ใช่
อ่า
<laughs> ก็ให้พี่เจี๊ยบด้วยค่ะ ให้พี่เจี๊ยบนี่แหละช่วยคุยด้วยอะไรเงี้ยโปรดิวเซอร์ใช่ค่ะ
โปรดิวเซอร์
ก็
อ่า
ช่วยไปคุยอะไรอย่างเงี้ยติดต่อว่าขอให้มากำกับเรื่องนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยก็ให้ดูบทนักแสดงอะไรหลายๆอย่างอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม พี่ลงคะตัดสินใจนานไหมคะหรือว่าอะไร
นานมากเป็นปีเพราะว่าพี่เจี๊ยบเข้ามาสามครั้ง
โอ้
ใช่
นะ
เป็นปีจริงๆเหรอคะ
เรื่องนี้จริง
ใช่ใช่
เบ้งมะเนี่ยผงเบ้งมะเนี่ย
ๆต้องบอกว่าเรื่องนี้
เฮ้ยจริงๆเฮ้ยเรื่องจริงเรื่องจริงนะ
เรื่องนี้จริงๆ develop มาประมาณหนึ่งปี คือเราเอาเรื่องนี้ไปขายที่เอ่อ American Film Market ตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็พัฒนาบท develop มาเรื่อยๆ จนมาเป็น ไชน่าทาวน์ ชะช่านี่แหละค่ะ
ก็ก็เข้ามากันสามครั้งแล้วไง
อ๋อเขาก็ยังแบบจะเอาเราอยู่
ไม่ไม่ไม่ ไม่สิ่งที่สำคัญก็คืออเล็กแล้วก็น้องมิ้นแล้วก็มาร์ท
อ่า
อืม
สามคนเนี่ยจึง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 อยากทำ
อ่า
ไม่นี่ไม่ได้พูดเล่นๆนะ
อ้าวไม่ใช่หนูเหรอ อ้าวไม่ใช่หนูเลยเหรอ
นะเมเปิ้ลไม่ใช่นักแสดงเมเปิ้ลเป็นคนเป็นเป็นคนผู้จัด
อ๋อ อ่า
ผู้อำนวยการ
ก็ คือถ้าเป็นสามคนเนี้ยเรามีความรู้สึกว่า
นักแสดง อืม
หนังออกมาต้องดีแน่เพราะว่าเอ่อหนังเนี่ยมันอยู่ที่นักแสดงเป็นอันดับหนึ่งนะเรื่องราวผู้กำกับเนี่ยตามๆมานะถ้านักแสดงไม่ชวนเล่นไม่ดีนู่นนี่นั่นปันอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ ไม่ไม่เป็นไม่แสดงไม่ดีอ่ะอย่างเงี้ยดีกว่ามันก็จะทำให้หนังไม่ดีนะ
อ่า อื
อ่าแต่สามคนที่แสดงดีมาก
อืม อ่า
ที่ทึ่งหลาย ๆ อย่างก็คืออย่างตัวน้องมิ้นเองเนี่ยค่ะต้องบอกว่าเก่งมาก คือ character คือไม่ใช่แบบไม่ได้เป็นแบบนี้เลย
เก่งเก่งเก่ง
คือเป็นอีกคนนึงที่แบบเฮ้ยน้องน้องทำได้ไงวะ คือปกติเป็นคนโคตรที่จะแบบ
อ่า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เออ
สุดๆจะพูด
ตัวจริงเขาไม่ใช่งั้นหรอกครับ
จะพูดเหรอ
เฮ้ย
อื ม
สิ่งสิ่งที่
อุ้ยนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตบ
นี่
ขออนุญาต
ปากต่อคำ
คือ
สิ่ง
ตบปากต่อคำ
คือมาร์คมาร์คก็เก่งมากต้องบอกว่าแบบคือคือเป็นคนที่เล่นแล้วแบบมีความน่ารัก
สองบุคลิก สองบุคลิก
มีทุกอย่างบุคลิกน่ารักสองบุคลิกคือมันยากมาก แต่น้องทำได้ดีแบบดีแบบดีสุด
สิ่งที่เป็นห่วง สิ่งที่เป็นห่วงน้องมิ้นเนี่ย
ๆอ่า
กลัวว่าน้องมิ้นจะเล่นคิวบูได้ไม่ได้
เออใช่พี่
แต่เผอิญน้องมิ้นมีความเป็นนักกีฬา ซึ่งแบบว่าพออยู่ในคิวบูโอ้น้องเคลื่อนไหว
ใช่ค่ะ เออ
ใช่ใช่อืม
ได้ดีมากนี่นี่แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เออ
คือเนี่ยไม่ต้องพูดรู้อยู่แล้ว ถึงเลือกเป็นพระเอกไงคะอ่าอ่ะพระเอกสองคนว่า
อ่า ว่า ว่า ว่าตบฮาเลย
อย่ากดดันดิ
ไปไปไม่ถูกเลยต้องบอกว่า คือพอ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ถ่อมตัวไว้ก่อนเลยแล้วกัน
อย่า
พอบอกว่าเป็นเรื่องแบบเรื่องเนี้ย เขียนเรื่องนี้ขึ้นมา develop เรื่องนี้ขึ้นมา คือนึกถึงอเล็กคนแรก
เป็นไง
เหมือนพี่ลงเลย
มึงคนที่
อ่า
คือต้องเป็นเขาเท่านั้น
สอง
อ่าอ่า
ค่ะ
อ่ะ
นี่แหละ
ทั้งสามคนคะผู้กำกับเขามั่นใจรับเรื่องนี้เพราะพวกคุณเลยแล้วพวกคุณละมั่นใจตัวผู้กำกับคนนี้ไหมคะ
โอ้ยสื่อสื่อเยอะเนาะสื่อเยอะต้องตอบว่าใช่ครับ
อเล็ก
สื่อเยอะมาก
เฮ้ยถ้าสื่อไม่มีเลย
ก็ก็ไม่ได้
มี
แต่พวกเราสามคน
มีโทรศัพท์ก้องแก้งมาอยู่เครื่องเดียว
ไม่จริง ๆ นะพี่ลงผมชอบงานพี่ลงอยู่แล้วแบบพี่ลง
เออ
ได้อยู่ได้อยู่ไป
ก็จะมีลายเซ็นที่แบบ เฮ้ยอันเนี้ยแหละพี่ลง
อ่
มุกทาง
มาร์ท
า
เนี้ยแหละ
มาร์ทเขาเป็นคนขี้ประจบ
อ้าวพูดจริง
อืม
เราก็ตัดเครดิต discredit ตลอดนั่นแหละ
คือวันที่อย่ารบกวน
รอบกาล่า
ทุกคนที่อยู่ในนี้นะฮะสิบหกเอ่อมกราคมนี้เราเจอกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ช่วยเป็นสื่อสื่อให้พวกเราหน่อยว่ามีหนังเรื่องไชน่าทาวน์ชะช่ามาชะช่ามาฉายให้เอ่อเราดูมาเล่นให้เราดู
ค่ะ มกรา
นักแสดงก็เอ่ออย่างที่เห็นนะพี่อเล็กพี่ไม้พี่มิ้น แล้วก็ตลกก็อย่างที่เห็นนะฮะ
มีอีกมีอีกเยอะที่ซ่อนอยู่
เอ่อมี มีเยอะที่ซ่อนอยู่
อ่า
มีพี่โก้มีพี่เจี๊ยบ
โอ้ยมี
อ๋อ
อ๋อมีอีกหลายคน
หลายคน
มีนักแสดงรับเชิญเยอะมาก
มีน้องพี มีน้องพี
มีน้องเฟิร์น
มี อ่ามีเฟิร์นเล่น
เอาลูกมาเล่นด้วย
อ่าอ่ารับเชิญ
อ่า
ค่ะ
เฟิร์นเล่นเป็นทอม
และขอฝากขอฝากด้วยนะฮะ
หมดแล้ว
วันนี้
เล่าให้ฟังทุกเรื่องเลย
ภาพ อ่าภาพที่เห็นอยู่เนี่ย
วัน
ผมว่ายังเล็กกว่าที่เราทำงาน ผมไม่รู้ว่าทีมงานยังเลือกภาพมาไม่พร้อมหรือยังไม่เสร็จแน่ เพราะฉะนั้นจริงๆ มันยิ่งใหญ่มากกว่าที่เราเห็นตอนนี้อ่า
อยากให้ไปดู
ครับ
อ่ะ
กันจริงๆค่ะ
อ่าชะ
แปดมกราในโรงภาพยนตร์
สิบแปดมกราในโรงภาพยนตร์ครับ